สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี้เราจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับใน อี พี ที่สองร้อยเท่าไหร่วะสองร้อยสามสิบแปดหรือตอนที่สองร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่ อ่าเหมือนถังซานนั้นก็รับมือกับไอ้สอง สองผู้ทำพิธีแล้วแล้วก็มีประเด็นที่ว่าไอ้พวกระดับที่สามระดับที่สี่เหมือนพยายามจะยื้อ ฝั่งเราไว้อะไรสักอย่างเพื่อที่มันจะทำแผนการในบางอย่างเนาะนั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมกันเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไปเนาะโอเคครับไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่สองร้อยสามสิบแปด
โอเคมา อุ้ย
ระวังธนู
โอเค โอเคเหมือนเขาจะป้องกันได้ทันเนาะ
ข้าศึกโจมตี กององครักษ์ปกป้องฝ่าบาท
มึงก่อนมึงจะออกคำสั่งได้แม่งฝ่าบาทมึงเกือบตายนะรู้ตัวไหมน่ะ
สอนล่องหน ผู้ทำพิธีลำดับห้า
อ๋อคนนี้เหรอ
ยุทธขันสอนน้ำแข็ง
เพราะว่าหายไปไหน ผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยพลาดซะได้ หัวสอนของข้าไร้เสียงไร้รูปร่างแท้ๆแต่เจ้างูใหญ่นั่นรับการสั่นสะเทือนในอากาศได้รวดเร็วมาก
ไม่ไม่น่าใช่วะ ก็รูปร่างก็ยังจับอยู่นะ
ขันศรน้ำแข็งอย่าห่วงเล่น
อ๋อ ไอ้นี่แม่งหล่อไปไหนวะมึงอ่ะ
จับหัวโจกอน
รู้แล้วรู้แล้ว พวกลุงพูดมาก
<laughs> อู้ เฮ้ยเท่ว่ะเหมือนในฮอนไกเลย
ทักษะที่แปด
โอ้โห
เขาคนนั้นรุนแรงมาก
มึงกะเอาตายเลยมั้ยน่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะไร
สกัดแดน
ต้อง ต้องกันเลยแบบต้องกั้นโล่ไว้แล้วโอ้โหไม่ทันนะเพื่อน
อันตราย ระวังใต้ดิน
เออยายายา ถ้าเหยียบแล้วน่าจะแข็งเลยปะ ยิงบนฟ้าแต่ธนูขึ้นบนดินนานี้ โหเกือบแล้วราชา
ได้โอกาสหลบหนีแล้ว คุ้มกันฝ่าบาทไป
พลังน่ากลัวเช่นนี้แต่เป็นแค่เด็กงั้นเหรอ
ฝ่าบาทอย่าถูกรูปลักษณ์ภายนอกลวงตา อายุจริงของเขาเก้าสิบกว่าแล้ว
โอ้เก้าสิบเหรอ
ข้าจะให้หนีไปอีกสักพัก
ตาซ้ายเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาคอสเพย์มาเหรอหรือยังไง ไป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  หนีให้ไวหนีให้ไว โอ้โหพวกเวรตะไลนี่ ถ้าไอ้เสื้อม่วงนี่ไม่ค่อยเก่งเราจะไปแบบเสื้อดำถึงจะเก่งหน่อยๆเนาะ มา
เสี่ยวอูเชียนจินกับพิชิตมารอาศัยพลังวิญญาณแฝงที่แข็งแกร่งของเขา แต่เสี่ยวซานได้เปรียบด้านระดับวงแหวนและกระดูกวิญญาณใครแพ้ชนะยังไม่รู้เราต้องรีบตีฝ่าออกไปคุ้มกันทัพใหญ่ให้ถอนกำลังให้เสี่ยวซานมีสมาธิสู้
อ่า จริงจริงจริง
ได้ค่ะ ถ้ามีวิธีแล้ว เฮ้ย
โอ้โห จุกกว่าดอกได้บอกเลย
ฮะ ระเบิดลูกปลายปลิดวิญญาณ
โอ้โหอาวุธลับเหรอ ตายห่าปะ เออถังซานน่าต้องใช้อาวุธลับสู้บ้างครับผมว่าไอ้กับไอ้พวกพิชิตมารเมื่อกี้
ศัตรูมีมากฝีมือไม่ธรรมดาอาวุธลับของเสี่ยวซานจะช่วยพลิกสถานการณ์ได้ ถอยก่อนสะพานสามแห่งเราหกคนแบ่งเป็นสามทางข้ากับเสี่ยวอ้าวจะไปสะพานหลักเสี่ยวอู้ไปกับเจ้าอ้วน
โอเค
จูชิงไปกับหลงหลงออกไปทางสะพานเล็กทุกคนระวังตัวด้วย
โอเค
ครับ
ค่ะ
ฝ่าบาทจักรวรรดิวางแผนนี้เพื่อพุ่งเป้าที่พระองค์ล้อมกรอบเสี่ยวซานยื้อเหล่าพรหมยุทธ์เอาไว้ ไม่ยอมปะทะหกประหลาดสื่อไหลเคอร์ตอนนี้ฝ่าบาทต้องถอยทัพไปก่อน
เกมล่าสัตว์เปิดฉากแล้ว
ถ้าราชาตายมันจะเสียขวัญใช่ปะ
แผนนี้รัดกุมและแม่นยำอันตรายยิ่งนักดูเหมือนที่เปิดตัวผู้ทำพิธีออกมาแค่ไม่กี่คนคงมียอดฝีมือสั่งการอยู่
น่าจะระดับสองป่ะเพราะระดับสองยังไม่เห็นตัวมันเลย โอ้โหจะตั้งยังไงท่าน หนียังยากเลยตอนเนี้ย
ฝ่าบาทรีบไป ระบำจะถ่วงเวลาให้
เฮ้ยเอาวะ
ข้าจะให้เห็นพลังของเสาหลักแห่งจักรวรรดิ
เออมาอยากเห็นเหมือนกันมา
ทักษะที่ผ่าน อย่าจือเดือดดาล
มา เหมือนเป็นแบบปลาที่มีแขนอะ
แค่วิญญาณพรหมยุทธ์กระจอกกระจอกไม่เจียมตัวเลย
โอ้โห โอ้โหแม่งเท่มากคนเนี้ย อุ๊ย
ฮะ
พรหมยุทธ์คันศรน้ำแข็ง
ปูปูตาเขียวปะ
ข้าจะประมือกับเจ้าเอง
โอ้โหแต่ปูตาเขียวไม่น่าไหวว่ะผมว่า มาแต่ก็น่าจะยื้อเวลาได้อยู่
ทัพเราเสียการป้องกัน ทัพใหญ่เทียนโตถอนกำลังลำบากเสวียนเบิงมีอันตรายถึงชีวิตหรือเป็นแบบนี้ทัพเราจะพ่ายแพ้ยับเยิน
จริง โอ้โห
ต้องหาทางกำจัดผู้ทำพิธีสองคนนี้
สวย โอ้โหโดนตีนคู่อีก โอ้โห ระดับเก้าสิบกว่าสองคนลุมอ่ะมัน
พิชิตมารเชียนจิน
เป็นอะไรที่สู้ยากอ่ะ
ครั้งนี้พวกเจ้าต้องสังหารถังซานให้ได้ไม่เช่นนั้นอย่ากลับมาหอผู้อาวุโส
ถังซาน เจ้านี่ช่างแข็งแกร่งจริงๆเสียดายที่เจ้าต้องตาย
นั่นเนี่ยมั่นใจเกินเราก็ อ๋อรู้สึกว่าถังซานยังไม่เคยเปิดค้อนนะบาในศึกเนี่ย ใช่ปะ หรือเพราะว่าถ้าเปิดค้อนแล้วเปิดค้อนแล้วแบบมันจะถือค้อนยากหรือเปล่าวะเพราะต้องใช้อาวุธเทพด้วยอะ
ทักษะที่แปด พิชิตมารอดมังกร
ใหญ่ยังวะ โอ้ไม่ยิงเรือยิ่งใหญ่ว่ะ
ทักษะที่แปด ตำลองเฉียนจุน
คอมโบกันเหรอ มันพุ่งใส่เหรอ คือมีแผนอะไรหรือเปล่าถึงพุ่งใส่เงี้ย มันฟาดกันเองเหรอหรือยังไง โอ้
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาวัวมรกตวัวมรกตทำลายสายฟ้า
เดี๋ยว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 
คือจะฝืนรับมือกับทักษะที่แปดของเชียนวินกับพิชิตมารอย่างนั้นเหรอ ตายแน่
มึงนี่ก็ ว้า โอ้ คนบ้าอะไรแม่งจะรับสองทาง
พลังวิญญาณถูกผลาญเร็วมากยื้อไม่ไหวแล้วเยอะ
โอ้ย อุ้ย
ต้าหมิงเออหมิง
กอริลล่า
เพื่อคนที่พวกเราต้องร่วมกันปกป้อง
คิโง
ศึกครั้งนี้ข้าจะแพ้ไม่ได้
อืม อืมมาดิมันก็แค่มังกรยิกหงอย มา โคตรอะโคตรพลังเลยตอนเนี้ย
ถังซานถูกบีบให้จนมุมแต่นึกไม่ถึงว่าจะตอบโต้สุดแรงในพริบตาทักษะกระดูกวิญญาณแสนปีสองอย่างพรั่งพรูออกมาพลังระเบิดรุนแรงอย่างมากก็จริงแต่พลังวิญญาณของเขาก็ถูกผลาญจนสิ้น
ไม่นึกว่าจะใช้สองอันพร้อมกันด้วย โอ้โหพลังหมดแล้วเหรอ
เป็นทักษะกระดูกวิญญาณแสนปีที่แข็งแกร่งมากดีมากไม่มีใครทำร้ายข้าได้มานานแล้ว
สองคนนี้ก็เจ็บถังซานก็เจ็บตอนเนี้ย เฮ้ยอาวุธลับปะ
พี่เป็น กาโต้กลับบนหน้าตัก
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นอาวุธลับอะไรอีกเนี่ย ขวางเขาไว้ ทักษะที่เก้า
หมดเวลาเจ้าแล้ว
เฮ้ยอย่าให้มันได้ใช้ถังซาน
พายุเข็มดอกสาลี่ เมื่อยิงต้องได้เห็นเลือดพลังโจมตีแข็งแกร่งที่สุด
โอ้
ยิง
โอ้ ตายแน่โดนอะไม่ทันป้องกันอย่างเงี้ย
ผู้อาวุโสโหลเกา พายุเข็มดอกสาลี่ที่ท่านหลอมด้วยชีวิต ความทุ่มเทของท่านจะไม่เสียเปล่า
นี่รุ่นอัปเกรดแล้วใช่ปะ โอ้โห ตายห่าแน่พวกมึงอะ
จักรวรรดิวิญญาณยุทธดูเอาไว้ เมื่อเผชิญหน้ากับอาวุธลับแห่งสำนักถัง ผู้ทำพิธีของเจ้าก็แค่ขี้เล็บ
สวย <laughs> ก็แค่ขี้เล็บได้วะ หืมเป็นอะไรเนี่ยพลังเหรอ
ฮะ นั่นอะไรเนี่ย มันถึงทำให้เชียนจุนกับพิชิตมารบาดเจ็บสาหัส
โอ้ยังไม่ตายใช่ไหมแค่สาหัสใช่ปะก็ต้องซ้ำนะอย่างเงี้ยผมว่า
พายุเข็มดอกสาลี่เจ๋งอะ
พลังของข้าเหลือไม่มากแล้ว อีกฝ่ายยังมีราชทินานามระดับสูงอีกหลายคน ถ้ากำจัดผู้ทำพิธีคนใดคนหนึ่งในนี้ได้ต้องทำลายขวัญทัพจักรวรรดิได้แน่
ใช่อยู่ เสียง จริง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 
และจะไม่กล้าขวางทัพเราตอนถอนกำลัง
โอ้มา ซ้ำต้องซ้ำมันต้องซ้ำ อืม มึงยังแบบกันได้อยู่นะ แตกอะ โอ้โหแตกหมดเลยอะ
ควรจบได้แล้ว
เจ้ากล้าเหรอ
เฮ้ย อ๋อไอ้ระดับสองปะ โอ้โห ก็ว่ามันหายไปไหนอยู่มันรอจังหวะออกมาเองเหรอ เหมือนมังกรเลยเนาะ โอ้โหตัวมันใหญ่จังวะ ไม่นึกว่าตัวเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นดูแน่นๆนี่เนาะเหมือนพี่ปลาปักเป้าเลย โอ้แต่ถังซาน
พี่พี่ชาย
โอ้ตรงเสี่ยวอูเขาแบบมาช่วยไม่ได้เพราะมัน ต้องพาคนอื่นหนีใช่ปะ โอ้โห แล้วมันดูตึงอย่างวะ
แย่แล้ว
พรหมยุทธ์ราชันจระเข้หิรัญ
พรหมยุทธ์จระเข้หิรัญอยู่ที่ลำดับที่สองเป็นรองแค่เชียนเต้าหลิว
จระเข้ฮียัน
ถังซานมีอันตรายแล้ว
เหี้ยอะไรเงี้ยใครจะช่วยถังซานต้องคิดดูดิ ปูกับบีเขาหวังของผมแต่ปูแกโดนไอ้พวกนั้นสกัดอยู่อะ
แย่แล้ว
ไม่มีใครไม่ไม่มีใครเลย
เสี่ยวซานมีอันตราย
ถังซานตอนนี้แม่ง จะหนียังยากเลยว่ะโอ้โหเจ็บหนักอะ เรียกอาวุธเทพมาใช่ปะ
ท่านประมุข
โอ้ยปู ปูกอริลล่า ไม่รู้ว่าปลูกไว้จะมา โอ้โห ด้วยความที่ระดับมันห่างกันด้วยใช่ป่ะเลยแบบ โอเคอย่างน้อยก็ยังได้ถืออาวุธวะ ปูแรดปูแรดปูแรด น่าจะมาหมดแน่ผมว่าแบบ สี่สำนักอะ โอ้ นี่การป้องกันอันดับหนึ่งนะเว้ย โอเค โอ้แต่ก็น่าจะเสียพลังไปเยอะ
ท่านประมุข
ใช่ยิงด้วยสี่สำนักมาจริงด้วยมาหมดเลยผมว่า จระเข้ มันจะตึงไปไหนวะเนี่ย
ถึงขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ยอมตาย คนของข้าเจ็บหนักทั้งสองคน คนคนนี้ปล่อยไปไม่ได้
โอ้มีแสนปีด้วยเหรอ ไม่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ทักษะที่หก จระเข้หิรันเหี้ยมละหำ
กะว่าตายชัวร์เลยใช่ป่ะเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือใครที่มันจะช่วยทางซ้ายด้วยตอนเนี้ย
ข้าไร้เรี่ยวแรงป้องกัน ครั้งนี้ เกรงว่าคงไม่รอด
เหลือใครอ่ะที่มันพอจะช่วยได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปูปูกระบี่ปูกระบี่ว่างปะ เทพสมุทรจะลงมาไหมวะหรือหรือไม่ ปูกระบี่ก็ไม่ว่างจบละ เทพสมุทรปะผมว่า หุ้ยค้อน
ใครกล้าทำร้ายลูกข้า
พ่อ พ่อเหรอ
หรือจะเป็นพิชิตมัน
อ๋อสำนักเข้าเทียน เข้าเทียนยังไม่เคยลงมาใช่ปะ อย่าบอกนะสำนักเข้าเทียนจะลงมาทั้งสำนักปะให้เดานะ
สำนักเข้าเทียนสำนักเข้าเทียนกลับมาแล้ว
โอ้ ลงมาแบบแม่งโคตรพลิกสถานการณ์
นี่เนี่ยเหรอสำนักเข้าเทียนในตำนาน
โอ้โหขนลุกขนลุกขนลุกจริง ขนลุกเลยสองข้างเลย
หมอนั่นอีกแล้ว
มาทั้งหมู่บ้านอะมาทั้งสำนักอะ เออใครกล้าทำให้ลูกชายข้า
สำนักเข้าเทียนกลับมาแล้ว
โอ้โห โหเท่นะ แม่งถือค้อนก็เท่หมดทุกคน
อืม
นายท่าน
กลับมาแล้ว
ว่าละโอ้โหแต่ค้อนพ่อแกนี่ทรงพลังจริงนะ แต่นี่ไม่นึกว่าพ่อเขาจะลงมานี่ตัดความเป็นไปได้ตรงนี้ไปตั้งแต่แรกแล้วผมอะ โอ้ มา
พ่อ
มา
เจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายลูกข้า
โอ้โห เจอแน่ โอ้เป็นตอนแรกที่ทำให้รู้สึกแบบใจเต้นขนาดไหนนะเพราะว่าไอ้ตอนที่แบบดูเรื่องนี้แล้วใจเต้นแบบตึกตักตึกตักตึกตักมันมันมีไม่กี่ตอน ไม่ใช่ไม่กี่ตอนเนี่ยมันมีตอนที่ผมนึกถึงได้มันประมาณสามตอนที่เคยแบบตึกตักตึกตักสุดๆอ่ะคืออย่างเช่นไอ้ตอนที่แบบร้อยเจ็ดหรือร้อยแปดหรือร้อยเก้าผมจำไม่ได้สักตอนหนึ่งตอนที่พ่อแกลงมาช่วยถังซานอ่ะ อ่าตอนที่ถังซานแบบเข้าไปกันเสี่ยวอู่อะฉากนั้นอ่ะ อันนั้นมันก็ขนลุกสู้เลยแบบสุดๆแล้วนะเออนะ moment นั้นอ่ะแล้วก็อีก moment หนึ่งก็น่าจะเป็นสองร้อยตอนที่สองร้อยสามสิบสี่หรือตอนที่สองร้อยสามสิบห้าใช่ป่ะตอนที่ถังซานได้วงแหวนวงที่หกอ่ะ อ่า ตอนที่เสี่ยวอูสละตัวเองให้ถังซานอ่ะเอาพวกผมไม่แน่ใจว่าวงแหวนที่หกมันจะถูกหรือต้องหรือเปล่าวะเออได้ถูกต้องแหละแล้วก็อีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่ถังซานได้วงแหวนสอง แสนปีสองวงรวดอ่ะอันนั้นคืออีกฉากที่แบบแม่งขนลุกแล้วก็คือฉากตรงเนี้ยที่พ่อแกลงมาอีกรอบหนึ่ง คือสุดสุดมาก โอ้ไม่นึกไม่นึกว่าพ่อแกจะลงมาไม่นึกว่าจะลงมาทั้งสำนักคือผมตัดเท่าเทียนไปตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้ตัดเขาเรียกว่าไม่ได้นึกถึงแล้วกันว่าเขาจะลงมาในสงครามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละเพราะว่า เขาเรียกไงหลังจากการที่แบบเอ่อจบเรื่องของพ่อแกที่แบบไปไหว้หลุมศพบรรพบุรุษแล้วก็เราก็ไม่ได้เห็นบทของ สำนักเข้าเทียนอีกเลยใช่ป่ะแล้วก็นั่นแหละมีแต่สงครามรัวๆแล้วก็ไม่ได้นึกถึงใครเลย นึกถึงแต่ปู่กระบี่ <laughs> เพราะปู่กระบี่แกแม่งเท่จัดเลยแล้วก็แบบบทแกมันโหดอ่ะเออ นั่นแหละก็เลยแบบตัดไอ้ตรงเข้าเทียนไปเลยแต่พอเห็นแบบเห็นสัญลักษณ์คอนี่แบบ รู้เลยยังไงก็พ่อแน่ๆรู้เลย ก็นั่นแหละ โอ้เป็นอีกฉากหนึ่งที่แบบแม่งสุดยอดว่ะ ใครกล้าทำร้ายลูกชายข้า <laughs> ชอบชอบโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะสำหรับนี่ขอตัวไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
战斗，才叫英雄抬头，乱一战不休。